จากอังกฤษนะครับเราข้ามไปที่เยอรมนีกันบ้างนะครับเยอรมนีเองก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลแล้วปรากฏว่ามีเรื่องช็อกนะครับเมื่อมาร์โก รอยส์นั้นหลุดจากทีมชาติครับ โยอาคิม เลิฟนะครับบุนเดสเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมนีสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลอีกครั้งนะครับโดยการตัดชื่อของมาร์โก รอยส์มิดฟิลด์ตัวกลั่นจากทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกจากทีมชุดยูโร สองพันสิบหก นะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องความฟิตซึ่งวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวพอดีด้วยรอยส์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีต้องพลาดโอกาสในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เมื่อ สอง ปีที่แล้วมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ว่าในครั้งนี้แม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าต้องถูกตัดชื่อออกในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องความฟิตไม่สามารถเรียกความฟิตกลับมาได้ทันนะครับทำให้เลิฟนั้นบอกนะครับว่าถือเป็นเรื่องยากมากๆและขมขื่นมากๆนะครับที่ต้องหั่นรายชื่อของรอยส์ออกจากทีมนอกจากนี้นะครับเซบาสเตียนรูดี้จากฮอฟเฟนไฮม์คาริมเบราราบีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนรวมถึงจูเลียนบลันต์นะครับเป็นแข้งดังอีกสามรายที่ต้องอกหักพลาดการร่วมทีมครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับขณะที่บาสเตียนชวาสไตเกอร์มิดฟิลด์จอมเก๋าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งมีปัญหาบาดเจ็บหัวเข่ายังคงมีชื่อติดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลรวมถึงดาวรุ่งอย่างยูเลียนไวเกิลและโยชัวคิมมิชด้วยนะครับแนวรุกของเยอรมันเองยังน่าสนใจนะครับยังประกอบไปด้วยมาริโอเกอร์เซ่โทมัสมุลเลอร์เมซุสโอซิลนะครับรวมไปถึงนักเตะฟอร์มแรงอย่างจูเลียนดักซ์เลอร์ด้วยนะครับน่าจะทดแทนมาร์โก รอยส์ได้เป็นอย่างดีนะครับ